ความเชื่อ มุมมองแนวคิดของการฉีดยาอินซูลิน ในปัจจุบันนี้ ยังมีความเชื่อและความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการฉีดยาของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานในสังคมอยู่หลายอย่าง เช่น การฉีดยาอินซูลินใช้สำหรับผู้เป็นโรคเบาหวานที่มีอาการรุนแรง เป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถทานยาลดระดับน้ำตาลได้ หรือความเชื่อที่ว่าการฉีดยาเป็นการทำร้ายตัวเอง อาการกลัวเข็ม กลัวความเจ็บปวด ความเชื่อเรื่องการใช้เข็มคือผู้ใช้ยาเสพติด ส่งผลให้ผู้ป่วยมีความกังวลต้องปกปิดเวลาฉีดยา โดยเฉพาะสังคมในโรงเรียน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านสังคม และคุณภาพชีวิตของเด็กในภายหลังได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การรักษาเบาหวานด้วยการฉีดอินซูลิน เป็นหนึ่งในวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพในการปรับระดับน้ำตาลให้เข้าสู่สภาวะปกติ โดยอาการนั้นไม่จำเป็นต้องมีอาการรุนแรงถึงใช้วิธีการรักษานี้ และในปัจจุบันการพัฒนาทางด้านอุปกรณ์และเข็มฉีดยาอินซูลิน ได้มีการพัฒนาให้มีขนาดเล็ก เพื่อลดความเจ็บปวดในการฉีดยา สามารถพกพาใช้งานได้อย่างสะดวก และที่สำคัญการฉีดอินซูลินไม่ใช่การใช้ยาเสพติด ดังนั้นผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องกังวลและปกปิดในการฉีดยาอินซูลิน จะเห็นได้ว่าความเชื่อเรื่องการฉีดยาอินซูลินนั้น มีความเชื่อที่อาจยังมีผู้เข้าใจผิดอยู่อีกมาก ดังนั้นเราควรเริ่มต้นในการปรับเปลี่ยนแนวคิด ทัศนคติในการฉีดยาอินซูลินที่ถูกต้อง โดยเริ่มจากตัวเรา และส่งต่อความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้อื่นในสังคม โรงเรียน ที่ทำงาน เพื่อที่จะได้ลดความกังวลของผู้เป็นเบาหวานในการฉีดยาอินซูลิน ซึ่งจะส่งผลดีแก่ผู้ป่วยและคนในสังคมต่อไปในอนาคต